ช่วยด้วย
มีแมส
เราจะรอดออกไปกินข้าวใช่ไหม ให้ผู้เชี่ยวชาญชิม แต่ดูแล้วอร่อยแน่นอน
อืมอร่อยใช้ได้
อร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เพิ่มอะไรจ๊ะ น้ำน้ำปลา
เค็มไปแล้ว
อร่อยแล้วแปลว่าอีกสักช้อน หนูต่อยกับผู้ชายด้วยเหรอ
ไม่ได้ต่อยเอาส้อมจิ้มเอาส้อมจิ้ม
ฮะ สวัสดีจ้า แพท ณปภาจ้า เออไม่ต้องตกใจว่าอุ้ยเปิดมาทำไมฉันไม่เห็นเธอ นี่คือรายการใหม่ นี่คือรายการใหม่ และนี่คือ อี พี แรก รายการของเราชื่อว่าบุกข้าวบ้านค่ะ ซึ่งรายการของเรา เอ๊ะ บุกข้าวบ้าน มันเหมือนบุกเข้าบ้านเขาหรือบุกมาจากคำว่าบุกข้าวก็คือข้าวที่เรากินแล้วก็ข้าวบ้านของเขานั่นแหละ จะมาล้วงสูตรลับที่แบบเฮ้ยไม่ได้ถ้าเมนูนี้อยากกินที่บ้าน อยากให้คนคนนี้ทำต้องเป็นสูตรของที่บ้านเท่านั้น เดี๋ยววันนี้จะมาดูว่าเอ๊ะไอสูตรที่เขาเป็นสูตรลับของเขาเนี่ยมันอร่อยแค่ไหน แต่ใดๆแล้วก็ยืนเหมือนเป็นเจ้าของบ้าน แต่จริงๆเจ้าของบ้านก็คือ ยืนทำสวนอยู่ตรงนู้นจ้ะ หนู
ค่ะเสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ ทำอะไรอ่ะ
ตัดต้นกะเพราคุณแม่
ถ้าให้เดา อย่าบอกนะว่าเมนูวันนี้คือ
แกงจืดแกงจืด ไม่ใช่กะเพราผัดกะเพรา
กะเพรา เอาก่อนอื่นสวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขออนุญาตนะ
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวที่บ้านด้วยกันนะ
ได้เลยได้เลย
ปกติดูแต่ ทาปากเกินอยู่นั่นน่ะทาปากอะปกติก็ดู
ขายของ
ก็ขายทั้งพวกก็ดู
ใช่อืมเราเป็นผู้หญิงอะเราก็แบบว่าชอบแต่งเติมแต่งนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
นี่ แต่นี่ก็คือตัดต้นกะเพราแล้วหนึ่ง
ใช่ตัดต้นกะเพราแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป
กะเพรานี่ใครนี่ใครเป็นคนปลูกเอาไว้อะ
คุณแม่ค่ะ
ชิ
คือกุหลาบทั้งหมดอาจจะเป็นของขวัญแต่คุณแม่เขาก็จะชอบแบบว่าปลูกกุหลาบบ้างกะเพราบ้าง
อ่า
อะไรบ้างแต่อันนี้ก็คือเราเอากะเพรามาย้ายมาอยู่ตรงนี้ไม่งั้นมันจะบังกุหลาบน้องไม่ได้
อ๋อตอนแรกกะเพราไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ
กะเพราก็คือจะอยู่ตรงข้างหน้าอยู่กับพวกกุหลาบเลยพี่เห็นไหมกุหลาบสวยๆก็จะแบบว่ามองไปข้างล่างซึ่งจริงๆกุหลาบอะข้างล่างก็ต้องไม่มีต้นอื่นมาบัง
โอ้ ต้องอา
กะเพรามันขึ้นง่ายไงแม่ก็ปัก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 ก็
โอ้ ปักทุกที่
ขวัญก็ย้ายย้ายมาเอาไว้ตรงนี้ซ่อน
และนี่คือต้นอะไรคะเห็นบอกว่าต้นนี้คุณแม่ก็หวงเหลือเกิน
แล้วมี ไม่ใช่ของน้องนะของคุณแม่ของคุณแม่คุณแม่ชอบมากคุณแม่กินก่อนนอนทุกวันคุณแม่แบบนอนไม่ค่อยหลับตอนกลางคืนต้องตื่นมาเข้าห้องน้ำบ่อยๆไงอันนี้ก็คือหลับมืดเลยคือหลับมืดเลย
เมาส์คุณแม่อะคุณแม่อยู่ไหนอะ
เออ คุณแม่อยู่ข้างในไปข้างในไหมนอกร้อนข้างในไปข้างในกัน
เอาไปข้างใน เออ กะเพรามาแล้วเก็บ้มาให้เลยสดๆส่วนอันนี้อันนี้เราทำอะไรได้บ้างไหมคะแม่
มาแล ว สดมากสดจากต้น
อันนี้
อันนี้แม่จอยลงไปในจอยในไหนได้บ้างตามเติม
อันนี้ไปต้มน้ำลูกไว้ดื่มก่อนนอน
เหรอ
อันเนี้ยตอนนี้ถูกกฎหมายนะคะ ถูกกฎหมายนะคะ
ค่ะ
พี่หนูอนุมัติแล้ว
อ่า วันนี้เราจะทำเมนูอะไรคะแม่คะ
ผัดกะเพราค่ะพ่อขวัญเขาชอบ
เห็นว่าขวัญไม่ชอบกินกะเพรานอกบ้าน
เออไม่ชอบคือกะเพรานอกบ้านจริงๆพี่แพทหนูไม่ชอบเพราะว่าอะไรรู้ไหมหนูอยากกินกะเพราเผ็ดๆอ่ะกะเพรารสจัดถูกไหมแล้วบางคนเอาใส่กะเพราแล้วก็ใส่
แครอท
แครอทใส่ถั่วฝักยาวใส่ข้าวโพดแล้วหนูก็แบบอื้อหือเราไม่ได้สั่งผัดผักเราไม่ได้สั่งผัดผักเราสั่งกะเพรามีทุกอย่างยกเว้นใบกะเพรา
ถั่วฝักยาว แสดงว่าบ้านนี้
เน้นรสจัด
จัดไปทางไหน
จัดไปทางเค็มเผ็ด
ติดเค็ม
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 เกลือหยกเกลือหยก
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
แม่ อุ้ยเขาบอกให้ทำเลยทำเลยไม่ได้ให้เมาลูกเห็นไหม
อันนี้กะเพราอะไรคะ
อันนี้กะเพราหมูค่ะ แล้วก็ใส่กุ้ง
กะเพรา
แล้วเดี๋ยวสับเอา
เฮ้ย ไม่ใส่ผงชู
ไม่ใส่ผงชูคุณแม่จะมีกะปิ
ทำไมคิดแม่หัวหัวหอมไปไหน
ฮะ
ใช่เวลาผัดกะเพราแล้วใส่กะปิมันจะแบบว่าหอม
วะ กะเพราเขย่าโลก เฮ้ยใคร
จริงปะ
หอม
ใครเอาหัว
เนี่ย
จริงแล้ว
หอมแม่ไปไหนอะ
ไม่ได้หาหัวหอมเพื่อ
ปกตินะ ถ้าถ้าร้านค้าที่อื่นก็จะไม่ใส่นะ ของแม่ใส่แล้วก็ใส่พริกแห้งพริกแดง
พริกแห้งอ่ะแพทเคยเห็นพริกแดงเคยเห็นแต่แพทไม่เคยเห็น
เออเออ เขาใส่แล้วเขาใส่กะปิด้วย แล้วมันจะรสจัดมันจะนัว
หนูอยากกินเลย
คือเป็นคนชอบทำกับข้าวที่บ้าน
อันนี้คือคนทำกับข้าวเป็นนะคะเพราะว่าถ้าทำไม่เป็นเขาก็ตำไปแต่นี้มีการกันกระเด็นด้วยแม่เห็นไหม
ใช่ใช่
รู้เลยว่าแม่สอนมาดีน่ะนะ
ใช่
ลูกแม่ไง
จริงลูกแม่
ไม่ใช่พี่ไม่บอกว่าหนูเป็นแม่บ้านสีเรือนหนูเป็นคนดีไม่ต้องบอกว่าแม่สอนมาดีเอาชมหนูคนเดียวพอชมหนูคนเดียวพอ
<laughs>
หลังกุ้งมัน
โอ้ยคุณเชี่ยวชาญนะ
ถ้าเห็นอย่างเงี้ยนึกถึงอะไรรู้ป่ะ กุ้งแช่น้ำปลา
อ๋อหนูจะเปลี่ยนเมนูเลยเหรอ
หนูเริ่มแบบว่า
ไม่จะรอกินกะเพราหนูจะเปลี่ยนอยู่ดีหนูจะมาเปลี่ยนเป็นกุ้งแช่ไม่ได้นะ
อ๋อ หนูอยากกินกุ้งแช่น้ำปลาอ๋อไม่ได้หรอเพราะว่าเราตัดใบกะเพรามาแล้วเนาะ
ให้เกียรติใบกะเพราที่นอนกองอยู่ตรงนี้หน่อย แม่ใช้กี่ตัวจะกุ้งน่ะ
สิบตัวได้ไหม
ในจานมีเก้าเองแม่
อันนี้อีกตัวในกุ้ง
แม่ไม่ใช่หนู แล้วรายการก็ชอบชอบนะชอบให้ขวัญกับแม่ทำกับข้าว
หนูอยาก
ทำกันไปตีกันไป
ลูกอยากกินกุ้งแช่น้ำปลาแม่อยากกินกุ้งชุบแป้งทอดครัวเราเลยหันษา
ตอนเด็กๆตีกันหนักกว่านี้มั้ย
โอ้ยตีเพราะว่าขวัญจะกินอันนี้แม่บอกว่ามีอะไรก็กินกินไปเถอะ
เนาะ
จริงๆแต่อยู่กองถ่ายไงเพราะอยู่ง่ายพอกลับมาบ้านเรื่องมากเลย เออกลับมาบอกจะกินไข่เจียวพอมาถึงไม่เอาละ
แม่ไม่เริ่มดิไม่เริ่มไม่เริ่ม
พอมาถึงไม่เอาไข่เจียวแล้วจะกินแกงจืด
แต่ถ้าอยู่กองคือก็
อืม กินอะไรก็ได้
แต่ถ้ากลับบ้านปุ๊บ
อืมเรื่องมากเลยพอมาเจอแม่
ว่านี้เราเสร็จแล้วเราไปไหนต่อดี
ใส่กระทะเลยเปิดเลยป่ะ
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง
โอ้เปิดเลยไหมแม่
แม่
เปิดเลยค่ะเปิดเลยแล้วก็ฉีดน้ำมัน
ทำไมฉีดน้ำมันนะคะ
กุ้ง เขากินน้ำมันน้อยลูกเดี๋ยวสะสมฉีดน้ำมันผัดกะเพรา แต่สั่งคอหมูย่างแต่สั่งคอหมูย่าง
แบบ
แม่ก็งงแล้วกินหนังไก่กรอบๆอย่างเงี้ยแล้วเวลาเขากินอะไรนะห้ามไม่ได้
อันเนี้ยค่ะ อ่าอ่า
โมโห โมโหหงุดหงิด
แล้วแม่อ่ะเวลาแม่กินอะไรหนูห้ามแม่ได้หรอ ผมก็ห้ามแม่ไม่ได้เหมือนกันนะไปหาหมอนะเป็นเบาหวานนะไปหาหมอหมอดุนี่ต้องเอาลูกไปด้วยเพราะว่ากลัวหมอว่าเอาลูกไปกันแล้วพอเวลาหมอเขาดุมาก็หยิกนี่
อ้าว
ว่าแบบเหมือนให้ลูกไปดิคุยแบบเหมือนให้เปลี่ยนเรื่องพูด
ให้ช่วยพูด
ไอ้ช่วยพูดเปลี่ยนเรื่องพูด
สมหมอหมอกำลังบอกว่าคุณแม่คุณแม่จะต้องลดเรื่องของ
หมอหมอเขาดุหมอเขาดุ
ศูนย์สิบ
อืม
เออใช่
ยิ่งปล่อยให้หมอพูดเรื่องน้ำตาล
อืม
เออเออใช่
อยู่นั่นแหละ แม่
เป็นเป็นมาแล้วเรารำคาญ
ไม่เป็นไม่เป็น
คาญ
มันฟังหมอหมอว่าอะไรหนูก็ว่าอย่างนั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวรักสุขภาพ
เออไม่มีใครเขาเป็นหรอกแม่มีแต่แม่อะเป็น
เออ ตอนนี้ไม่เป็นเท่าไหร่ลดเบเกอรี่นะลดขนมปังนะแล้วใครจะไปลดได้แล้วใครจะไปลดได้ นอกจากให้กินให้มันน้อย
เออ
น้อยลงไงแม่ลดหมายถึงน้อยลงอะดีที่หมอไม่บอกว่าให้หยุดนะ
เออ แต่ถี่ แต่ถี่ขึ้นแต่ถี่ขึ้น
นะ
พี่คุยกับแม่หน่อยดิ
อ้าวเอามีการอ๋อชูชาตรงนี้เลย
ไม่หมุนด้วย
อืม
ไม่พูดพร่ำทำเพลงนี่
ไม่หมุนไม่หมุน ใส่เลย
นี่
แล้วก็ให้ลูกวางแล้วก็ผัด
อ่ะ
ฉันยืนห่างหน่อยนะ
ซูซาซูซา
ฉุนนะ
ช่วยด้วย
หอมไหมล่ะ หอมมาก
มีแมส
เราจะรอดออกไปกินข้าวใช่ไหม
กะเพรามันต้องอย่างนี้แหละ
หรอขวัญ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่ใช่หนูได้แล้วไม่เอาไม่เอา
ไม่เป็นไรแม่หนูจะ <coughs> หนูจะสู้
ใส่น้ำหน่อย
เกลือ
ใส่น้ำหน่อยมีน้ำไหมจ๊ะอ๋อนี่ไงได้แล้วแม่แม่เอาไหม
นี่นี่ลูกนี่
อ่าแม่กดจากตรงนั้น แม่เขาก็
พอแล้วแม่พอแล้วเดี๋ยวมันจืดพี่แพทชิมก่อนไหม
พี่แพทรอรอรอเย็นเลย
พี่แพท
พี่แพทรอตั้งโต๊ะเลยขวัญ
มันกินได้อยู่นะ
ฉันรู้ว่ามันกินได้ฉันรอกินอยู่ต้องให้ให้ผู้เชี่ยวชาญชิม
ช้อนหน่อย
แต่ดูแล้วอร่อยแน่นอน
อืมอร่อย
อร่อย
อร่อยไหมขวัญ
ทำไมไม่ใส่น้ำตาลนิดนึงอ่ะ
ใส่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เพิ่มอะไรจ๊ะ
น้ำน้ำปลา
เค็มไปแล้วลูกนิดเดียว
อร่อยแล้วแปลว่าอีกสักช้อน
อีกสักหน่อยหนึ่งจะเป็นไร
นั่นแหละ อ่ะเติมอะไรจ๊ะ
นิดเดียวนิดเดียว
น้ำตาลนิดนึง
พอแล้วปิดแล้วเดี๋ยวกุ้งแข็ง
อร่อยแล้วแปลว่าน้ำตาลอีกสักหน่อย
นิดนึงเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ฮะเติมอะไรอีกเนี่ย
น้ำมันหอย
อร่อยแล้วเติมน้ำมันหอยอีกสักนิด อุ้ยหน้าตาดี หน้าตาดีเลย
น่ากินมาก
หม้อ
เดี๋ยวพี่กันพี่แพท
เมียนนี้เนี่ย
มันเลิศอะภูมิใจเอาข้าวมาเลยพี่ต้องลองชิมก่อนพี่แพทเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันเนียนแล้วมันไม่
อ่ะมานี่มานี่มาเอามา
หม้อเนี่ยใช่ใช่อันเนี้ยลูก
อร่อย เดี๋ยวมันไม่อร่อยแล้วเดี๋ยวมันเสียชื่อหนู
สีสันก็คือใช้ได้แล้วล่ะ
ไม่ใช่แค่สีอย่างเดียวนะรสชาติมันก็ต้องพี่แพททำไมพี่แพทต้องผสมข้าวเยอะอ่ะ
หน้าตา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เพิ่มอะไรจ๊ะ
น้ำน้ำปลา
นี่ เฮ้ยจานเอาให้มันดูแบบเออ
อร่อยไหม
อร่อย โอ้แต่เขาเผ็ดจริงอะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดใช่หนูชอบ
เผ็ดแต่เค็มตอนแรกนึกว่าจะเค็มกว่านี้ไม่นะ
พอด
พอีดีพอดี
เพราะว่ามันเข้าเนื้อกุ้งกับเนื้อหมู
อุ้ยพอดีเลยจานขวานอร่อย และอีกหนึ่งเมนูไข่เจียวหม้อคืออะไรแม่แพทอยากรู้ว่าทำไมอ่ะต้องเป็นไข่เจียวหม้อ
มันสวยลูกแล้วมันจะฟูมันจะกลมถ้าไข่เจียวธรรมดามันจะกระจายใช่ไหม
อ่า
ถ้าไข่เจียวหม้อมันจะกลมดิกเลย
แล้วเราต้องใส่อะไรบ้างหรือว่าใส่ได้หมดเลยแพทเลือกในนี้ได้ไหมเพราะแม่หยิบจับอะไรโว้ โว้ ว้าว
บ้านนี้เป็นบ้านที่แบบว่าเปิดมาต้องมีของกินอันนี้หนูชอบมากพี่แพท
อันนี้เหรอหรืออันนี้
กุ้งจ่อมใช่อันนี้อันนี้ใช่กุ้งจ่อม
อันนี้เหรอ แล้วหนูกินกับอะไร
เอามายำเหมือนปลาร้ายำปลาร้ากินกับข้าวได้อร่อย
กินกับข้าว นะ วันหมดลง
วันหมดอายุนี่เหรอ
อ๋ออหมดอายุยังหมดหรือยังจาน
สิบสองเดือนแปดปีสองสอง
นี่ปีสองสามค่ะนี่ปีสองสามค่ะ
มันอยู่ในนี้ได้ไงอะ เอออะไรอะ
เติมน้ำนิดนึง อ่า
แล้วแล้วตอนเด็กๆดื้อไหมล่ะหมายถึงว่าต้องเข้าห้องปกครองไหมหรือไม่มีเลย
อุ้ย
แม่กับครูปกครองอะนั่งรถกระบะตามไอ้นี่ไปกันเป็นกลุ่มเป็นฝูงเลย
ไปไหนกันน่ะ
ชอบออกนอกโรงเรียนชอบไปสยาม
ไปถ่ายสติกเกอร์
อ๋อ
ไฟดับแล้วเนี่ย
เพราะว่าเพื่อน
อ่ะสมัยเราต้องสยาม
ฝันไฟดับแล้วไหมเหรอ
นี่ไงเปิดไฟแล้วเพราะว่าอย่าตอนเวลา
ไม่น่าถามนะว่าเถียงกันเรื่องอะไรบ้างทุกเรื่องจริงๆเห็นสวยๆแบบนี้หนูต่อยกับผู้ชายด้วยเหรอ
ไม่ได้ต่อยเอาส้อมจิ้มเอาส้อมจิ้ม
ฮะ
จิ้มหน้าเลยเขามาแย่งข้าวมันไก่พ่อเรา
ฮะ
ตอนเด็กๆโอ้โหห่วงเขาเป็นคนห่วงของแล้วเราก็บอกแล้วว่าไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
ไม่ให้ข้าวมันไก่
ไม่ให้ข้าวมันไก่พอมาหยิบเสร็จเรามีส้อมอยู่ในมือแล้วแม่เป็นคนสอนเราบอกว่าต้องสู้
ต้องสู้คน
เราก็เลยเอาส้อมจิ้มเลยคือเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอาส้อมจิ้มแต่มันกลายเป็นปักหน้าเขาไง ก็แม่สอนให้สู้คนน่ะ อืม
ขวัญ หนูพกข้าวสารไปกองถ่ายด้วยเหรอแล้วไหนบอกแม่บอกว่ากินง่ายอยู่กองก็มีข้าวอยู่แล้วนะ
ไม่หนูกินง่ายหนูแค่พกข้าวสารไปกองแล้วหนูก็หุงหนูเองแต่ว่า
แต่ไม่แต่ข้าวกองเขามีไงเรา
ไม่ไม่บางทีเขากินคีนัวไงลูก
หมายถึงว่าขวัญพกข้าวสารหรือข้าวคีนัว
สองอย่างเลย คือบางทีอะข้าวที่กองอะเขาจะแบบว่า ค่อนข้างแบบแข็ง แล้วหนูอะเป็นคนชอบกินข้าวที่เขาหุงแบบนุ่มๆนิ่มๆอย่างเงี้ย
หนูก็เลยเอาหม้อไปเอง
หนูก็เลย เอาหม้อไปเองใช่
และเอาข้าวสารไปด้วย
เออข้าวสารไปด้วยแล้วก็หุงกับข้าวเพราะไม่ยากอ่ะ
ข้าวไปเองเอาหม้อหุงข้าวไปเอง
ใช่
ย้ำนะง่ายเป็นคนอยู่ง่าย
หนูอยู่ง่ายหนูกินอะไรก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเทคนิค เปาะ
เนี่ย
นี่
นี่จะเป็นแบบนี้เลย
ได้แล้วสองเมนูส่วนแม่เดี๋ยวแม่ทำเพิ่มอีกสองอีกเมนูหนึ่ง แม่ทำอะไรทอดหัวกุ้ง เอาไปทอดหัวกุ้งนี่เอาไปละไปกินข้าวข้างนอกกันพี่ไป
เรียบร้อย
นี่แหละอาหารบ้านๆแต่มัน ทำไมมันดูน่ากินมันดูแบบ
อืม
ใช่แล้วเวลาเราทำงานเหนื่อยๆอะพี่เราก็อยากกลับมากินข้าวบ้านเพราะอย่างนี้แหละหนูชอบกินไข่เจียวคือไข่เจียวมันแบบมันมีความหนามีความฟ
เนาะ เอูอ
มีความฉ่ำ
โอ้ยขอบคุณค่ะไหนลองชิมไข่เจียวก่อนเลย
ไข่เจียวเจ๊ไฝเจียวเจ๊ไฝ
แต่นี่ไข่เจียวเจเอลไข่เจียวเจเอล
อืม
อร่อยไหมพี่นัวเนาะเออ
เข้าใจละ
อร่อยไหม
อร่อยมากแม่แม่ย้ายไปอยู่แถวพระรามสามได้ไหม
เออ ถ้าผ่าน <laughs> กำลังจะบอกถ้าผ่านมามากินที่บ้านพี่แอ
กินกับผัก
เข้าใจแล้วว่าทำไมขวัญถึงอยากกลับมากินข้าวบ้าน
ใช่มันความสุข
เพราะว่ามันอร่อยแบบอืม แล้วฝีมือแม่นี่คือ the best เลยนะ
รสชาติเราใช่ใช่
รสชาติที่เราคุ้นเคย
อร่อยที่สุดอยู่แล้ว
เหมือนแบบหลังๆเหมือนขวัญอยู่บ้านบ่อยขึ้นไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวพี่เห็นแบบ เดี๋ยวนั่งแต่งหน้าไลฟ์อยู่ที่บ้านซะส่วนใหญ่
อืมอืมอืม ใช่
ทำงานเริ่มจริงจัง
ไม่เคยรู้สึก
โต
ไม่เคยได้อยู่บ้านบ่อยขนาดเนี้ยปกติก็คือแบบ
ออกกองเจ็ดโมงสี่ทุ่ม
เช้าออกดึกเข้าคือมีบ้านเอาไว้นอนจริงๆตอนนี้รู้สึกว่าซื้อบ้านมาแล้วได้อยู่กับเขาเยอะ
แต่ทุกวันนี้เนาะ อืม
ได้ใช้ชีวิตกับเขาเยอะแล้วได้รู้จักคำว่าชีวิตมากขึ้น
ค่าส่วนกลางแพง
แต่เราได้อยู่บ้านแล้วก็ happy มีความสุข
อืม
อืม
เนาะอุ๊ยวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณแม่เนาะขอบคุณพี่ขวัญมาก
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้มาฝากท้องที่นี่อร่อยจริงๆเลยนี่ล่าสุดบอกผู้จัดการแล้วว่าเธอกะเพรามันต้องใส่กะปิแล้วมันถึงจะนัว
อืมใช่
อันนั้นก็น่างงไปเลยว่า
อืม <laughs> ทำไมต้องใส่กะปิ
กะเพราที่ไหนก็ใส่กะปิ
ใส่กะปินิดนึงแล้วพริกแห้งแล้วมันจะเผ็ดนะ
เฮ้แต่มันอร่อย
มันจะนัว
ให้แบบ
มัน
เนาะ
อืม
นัวมันอร่อยตอนนี้พี่ขวัญมีผลงานอะไรบ้างจะลองจะได้ติดตามนอกจากนอกจากทาปากอะทาปากกับเขียนคิ้ว
อร่อย เครื่องสำอางเขียนคิ้ว
อ่าเห็นไหมติดตามจริงเนี่ย
ร้านสุดๆก็เดี๋ยวฝากติดตามชมละครด้วยเดี๋ยวก็จะมีละครเรื่อง Hangout ตัวเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องราวของความรักที่ใช้ชีวิตในรูปแบบสี่รูปแบบห้ารูปแบบ
อืม น่าดู
ค่ะในเรื่อง Hangout ค่ะ
แฮงเอาท์อ่ะเดี๋ยวไปติดตามพี่ขวัญด้วยนะแล้วก็ฝากติดตามรายการนี้รายการใหม่เลยสดๆฝากร้านทำเล็บก่อนเลยรายการไม่ต้องฝาก
อ๋อฝากร้านทำเล็บด้วย มาแล้วฝากแล้วฝากร้านทำเล็บก่อนคือ
มันเออ รายการจะไม่ฝากคนดูอยู่แล้วฝากร้านทำเล็บก่อน
ฝากร้านทำเล็บก่อนคือทุกคนไม่ว่าอยากจะทำเล็บต่อขนตาสปามือเท้าจะมาทำที่ร้านหรือว่า Delivery ก็ได้นะคะ search ได้เลยว่า ยู ซี Beauty Club เราจะมีช่างไปทำเล็บ
เดี๋ยวเอาแพทไป
เอาแพทไปสิแม่
อืมอืมอืม
เอาแพทไปหรือเอาช่างไปหาแพท
อืม
ได้หมด
ทำเล็บได้ไม่จำกัดอายุแล้วนะ
อืมพรีเซนเตอร์ดีจริง
ขายของเลิศเวอ
แล้ว
ร์
พรีเซนเตอร์ใช่ไหม
ดีจริง
อันนี้อันนี้พี่ฝากเอ่อรายการได้ยัง
ได้ได้ฝาก
ต่อรายการ
ขอขอ
ขออนุญาตฝากรายการนะติดตามได้เลยนะคะบุกข้าวบ้านค่ะวันจันทร์เวลาหกโมงนะคะช่อง One Playground ค่ะ
แพทเดี๋ยวแบ่งไปครึ่งลูกเอาไปกินที่บ้าน
แม่ผัดเยอะมากเลยมั้งเนี่ยค่ะ
แม่เอาไปกินที่บ้านแล้วเราทำตอนไหนก็ได้อะ
สุดยอดเลยแม่อร่อย
เออ
แม่ก็ผัดเครื่องให้พี่เขาดิ
จริง ไม่เป็นไรเลยแพทก๊อปแล้ว
ไอ้ตามเครื่อง
นี่ก็ห่วงนะห่วงกุ้งห่วงหมู
อืม
ไม่ต้องห่วง
แม่บอกว่ากลับถ้าถ้าอาหารไปบ้านอื่นเขาไม่ให้เราไปแม่บอกให้กลับมาบ้านนี้ได้
อืม <laughs> กลับเอาใหม่
วิฝากกดติดตามด้วยมีกดอะไรบ้างนะ
มีกดไลค์กดแชร์กดอะไรนะแม่
แม่
สับสไครต์
เออ
หรืออีกอย่างสับตะไคร้
นี่อุ้ยนี่แล้วก็อย่าลืมนะกดกระดิ่งด้วย
อืมกดกระดิ่งนะคะ
กระดิ่งยังไง
ท่าไหนแม่
จะได้รู้
ได้ได้อัปเดต
รู้กันทั่วทั่ว
อ๋อทวนทั่ว
ทุกตัวตน
นี่
อ่า
แม่นี่
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
นี่กดเกินมาหมด
จะได้
แม่กินข้าวเหอะว่าแม่อาจจะไม่ได้กินข้าว
เออทวน ทวนทั่วทุกตัวตน